เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถบ้านแท้ๆเลยครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดง เดิมๆทั้งคันครับเดิมๆโรงงานเจ้าของดูแลไว้อย่างดีมากสมบูรณ์พร้อมใช้ พาช่างไปดูได้เลยครับเจ้าของบอกพาช่างไปดูได้เลยสภาพดีมากๆเลยครับเครื่องสดๆไม่เคยแก๊ส Mitsubishi Cedia ครับ ปี 2004 ครับ Lancer Cedia 2004 สีสันเดิมบาง ขายกันถูกๆที่ 67,000 บาทเท่านั้นเองครับรถปี 2004 สภาพดีปีไม่เก่ามาก สมบูรณ์พร้อมใช้ ดูกันเรื่อยๆนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยคันนี้เบาะสภาพดีครับไม่ขาด ไม่โทรมไม่แฟบนะครับฟูๆนุ่มๆเลยเบาะผ้าเดิม ไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน สวยใสสะอาดทั้งหน้าทั้งหลัง บอดี้เดิมเช่นกันครับหน้าเดิมหลังเดิมตะเข็บซอกหลืบเดิมๆยางอะไหล่แม่แรงมีให้ ห้องเครื่องก็เดิมๆเช่นกันครับเครื่องแห้งสะอาด บอดี้สวยครับไม่มีชนหนักเลขไมล์เพียงแค่แสนกว่าๆเท่านั้นเอง สนใจสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ